ม้าออกแล้วขณะนี้เจริญชัยวงศ์เป็นตัวนำ
วิลเลียมเป็นตัวนำวิลเลียม
ขณะนี้วิลเลียม
ขณะนี้วิลเลียมเป็นตัวนำ
ควอเตอร์แบ็กที่
ควอเตอร์แบ็กที่สอง เจริญชัยวงศ์ที่สาม ขณะนี้ วิลเลียมยังคงเป็นตัวนำควอเตอร์แบ็กที่สองเจริญชัยวงศ์ที่สาม
วิลเลียมที่หนึ่ง วิลเลียมนำเจริญชัยวงศ์ที่สอง
ที่โค้งป้าย10ออกทางตรง วิลเลียมยังคงเป็นตัวนำ
เจริญชัยวงศ์
เจริญชัยวงศ์ที่สองควอเตอร์แบ็กที่สาม ที่ป้าย9วิลเลียมยังคงเป็นตัวนำควอเตอร์แบ็กที่สองเจริญชัยวงศ์ที่สาม
ควอเตอร์แบ็กที่สอง
วิลเลียมเป็นตัวนำควอเตอร์แบ็กที่สอง
5 4ผลการแข่งในเที่ยวที่10วิลเลียมหมายเลข5กชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 2.92 วินาที ควอเตอร์แบ็กหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 3.37 วินาทีเจริญชัยวงศ์หมายเลข3ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 4.84 วินาทีวิลเลียมหมายเลข5กชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 2.92 วินาที ควอเตอร์แบ็กหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 3.37 วินาทีเจริญชัยวงศ์หมายเลข3ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 4.84 วินาทีครับ